เป็นบ้านสำหรับของเต้ยเลยอะไรเงี้ยก็เพราะฉะนั้นก็เวลาไปทุกครั้งก็ happy ทุกครั้ง
อย่างที่เต้ยบอกว่ามันคือเป้าหมายสุดท้ายที่เต้ยเคยคิดไว้ทำไมทำไมถึงคิดว่าบ้านที่เขาใหญ่มันเป็นเป้าหมายสุดท้าย
ค่ะ คือจริงๆอ่ะเป็นคนอยากได้บ้านติดทะเลค่ะ
อืม
แล้วก็แบบเอ๊ะมีบ้านติดทะเลอันไหนขายไหมแต่ส่วนใหญ่ก็คือแพงมากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาใหญ่เนี่ย
อืม
ไม่ได้คิดไว้เลยค่ะแต่ว่ากลายเป็นว่าเป็นบ้านที่ที่ทำหลังแรกเลยอ่าอินิกมาเริ่มเริ่มถ่ายแล้วค่ะตอนนี้ก็เริ่มไปได้ประมาณสักสามสี่คิวแรกแล้วค่ะก็สำหรับเต้ยอ่ะเต้ยรู้สึกว่ามันสนุกมากๆแล้วก็ได้เป็นบทบาทที่ท้าทายแล้วก็ไม่เหมือนที่เต้ยเคยรับมาเลย
อืม
ใช่
เออมันมันท้าทายเรายังไงเพราะว่าเต้ยแบบผ่านมาเยอะมากแล้วแบบท้าทายยังไง
ค่ะ มันเป็น character ที่ฉีกไปอีกแบบหนึ่งค่ะแล้วก็ได้ลองอะไรหลายอย่างค่ะมีแบบรำมีอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
เอาคิดว่าโจทย์ยากที่สุดมันบอกได้ไหมว่ามันคืออะไร
สำหรับเต้ยก็คือ performance เนี่ยแหละค่ะเรื่องเรื่องรำอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องมีความแบบว่าเป็นรำไทยด้วยเป็น contemp ด้วยอะไรเงี้ยเอาไว้ไปรอดูในในซีรีส์ดีกว่าค่ะใช่
อาการทำงานกับน้องวินเป็นไง
น้องวินน่ารักมากค่ะ
<laughs> ใช้คำว่าน่ารักมาก
ก็คือแบบทำงานเอาแค่มองหน้าก็ก็น่ารักแล้วอะก็เออเออแบบดีต่อใจอะไรเงี้ยหน้าตาเขาเป็นแบบนั้นแล้วก็เวลาทำงานด้วยก็ทำงานง่ายแล้วก็
เออ เออ อืม
ที่กองเองก็เป็นแบบทุกคนตั้งใจทำงานตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันเราเองกับน้องวีนเองก็อยากทำให้แบบพี่โอพุ่มกับ
อืม
happy กับสิ่งที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยอืม
อืม ถ้าเปิดเรื่องมาคาดว่าจะแบบมีเคมีพี่สาวกับหมาเด็กมาอยู่แล้ว มีไหม
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาฮิตแบบนั้นเหรอคะ
ช่วงนี้ใช่
อ๋อ
พี่สาวกับหมาเด็กบอกแบก
พี่สาวประมาณเด็กบอกแบก <laughs> อันนี้ต้องให้คนดูเป็นคนตัดสินค่ะใช่
อ่าแต่ก่อนแต่ก่อนที่จะไปถึงน้องวินตอนเนี้ยน้องกัฟก่อนเลย
อุ๊ย
เคมีแบบแฟนๆกรี๊ดกรี๊ดตลอดบอกแบ็กไหมบอกแบ็กไหม
บอกแบ็ค <laughs> น่ารักน่ารักค่ะกราฟก็น่ารักค่ะ
อ่าโอเคอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งการได้รับแต่งตั้งเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ
อ่าค่ะ
PRADA เป็นยังไงบ้างคนแรกคนไทยคนแรก
คนเป็นสาวไทยคนแรก
สาวไทยคนแรก
ค่ะก็ดีใจมากๆค่ะที่ PRADA เขาเหมือนกับเขาเห็นว่าเต้ยมี personality ที่ตรงกับแบรนด์ของเขาด้วยแล้วก็ให้เต้ยได้ represent ความเป็น PRADA มันมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเต้ยอะค่ะคือแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยตัวเต้ยเองเต้ยก็รู้สึกว่า PRADA ก็มีความ sustain ของเขาด้วยในการที่เขาจะเอ่อผลิตอะไรออกมาก็ตามแต่มันเป็นแฟชั่นที่มันอยู่ได้นานมันอยู่ตลอดไปอะไรเงี้ยค่ะเต้ยก็เลยชอบตรงนี้ของเขามากๆแล้วก็ชอบทำงานกับเขาด้วย
ค่ะ เหมือนเป็นการเปิดโลกเราอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งบ้านป่ะ
เปิดโลกมากค่ะแล้วมันก็เป็นความฝันของเต้ยมากๆที่เต้ยอยากไปดูแฟชั่นโชว์ค่ะแล้วก็ได้ไปนั่งดูแฟชั่นโชว์จริงๆก็รู้สึกว่าแบบสนุกมากอยากไปอีก
เออ เออ สนุกไหมคะการทำงานการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์สำหรับเต้ย
เอ่อ สำหรับเต้ยเต้ยเพิ่งไปแค่หนึ่ง season ค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าแบบอยากทำอีกอยากไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้แล้วว่าโอเค เดี๋ยวคราวหน้าเราจะต้องเสิร์ฟอะไรให้คนดูเขาแบบเขาดูอะไรเงี้ยครั้งที่ครั้งที่แล้วไปก็อาจจะแบบเออไปให้มันเป็นตัวเองหน่อยเป็น
อ่าฮะ
Prada เขาก็จะแบบไม่ได้มีอะไรเยอะมากๆ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเอ่อ fall winter นี้ก็ลองติดตามดูค่ะ ขอบคุณค่ะ